ครับ สวัสดีครับ ชาวเน็ตครับ หน้าตาคนที่มาตัดผมเขาหล่อมาก ผมอดที่จะถ่ายภาพเขาไม่ได้ เหตุผลดูนะครับ คิ้วโค้งเหมือนวงพระจันทร์ จมูกเหมือนดาวอังคารโหม่งโลก และใบหูเหมือนแมลงสาบมาจากดาวอังคารครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดผมมาจากบ้านอะไรครับ
บันดงครับ
จะตัดผมรองทรงต่ำเนาะ
ครับผม
อ่า อย่างนั้นเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะ ดูนะครับ ตัดรองทรงต่ำครับ เดี๋ยว
เดี๋ยว
อ่ะ
เอาแล้ว
เอาลุงว่าคุณถ่ายลุงดาได้เงินเอาเติ้ลเติ้ลก็ตัดรองทรงต่ำเหมือนกันครับ นี่ นี่
เจอตัดมือเดียว
ดูนะครับ
อีเกียนนะเดิมพันก็อยู่สมัยใหม่แล้วเนาะ
การตัดผมรองทรงต่ำนี้ดูนะครับ เอียงนิดนึงนะครับ รองทรงต่ำเราจะใช้เบอร์สองนะครับเนี่ย เบอร์สองนี่ตัดอย่างนี้ให้นั่งตัวตรงๆอย่างนี้ครับเออไม่ไม่ไม่ด่างไม่ลายครับเพราะช่างอ้อนเป็นคนเก่งที่สุดเลยครับ ในสมาคมช่างตัดผมแห่งประเทศไทยยังมายกให้เป็นที่ปรึกษาเลยครับ ไม่ได้คุยแล้วครับ นี่ครับรองทรงต่ำครับ ให้ชาวเน็ตได้ดูชัดๆเลยว่ารองทรงต่ำเขาตัดอย่างนี้นะ ถ้าเราไปตัดเป็นอย่างอื่นโดยสวมเบอร์สองเนี่ยไถขึ้นเผินหน้าปัตเตอร์เลียนยี่สิบองศา ให้จำไว้เลยครับว่าทรงผมมันไม่ด่างมันไม่ลายมันจะพอดี อยู่เหนือริมใบหูประมาณหนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนขอให้คนนั่งในตรงๆเก้าสิบองศาก็พอครับเราจะกะองศาได้ ครับเป็นรองทรงต่ำแน่นอนช่างใหม่ๆหัดตัดก็ทำเป็นแต่ทดลองทำด้วยแบบวิธีอาจารย์อ้อนบอก คือสวมปัตเตอร์เลียนเบอร์สอง แล้วเผินหน้าปัตเตอร์เลียนยี่สิบองศาแล้วเอียงด้านข้างหนึ่งหน้าฟันปัตเตอร์เลียนเห็นไหมครับเป็นรองทรงต่ำแล้ว นี่แหละครับคนที่มาตัดนี่เป็น เอฟ ซี ของช่างอ้อนดูฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับไม่เหมือนกัน ดูนะครับอันนี้ฝั่งขวาครับเนี่ยเช่นเดียวกัน ใช้เบอร์สองตัดครับเนี่ย ปึ๊บเผินหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นยี่สิบองศา ครับ ครับ ครับแล้วช่างเต้นก็กำลังตัดอยู่ด้วยนะครับนี่ช่างเต้นก็ตัดรองทรงต่ำเช่นกันครับนี่ดูสวยเหมือนกันครับ
ยังไม่แล้วเลยจ้ะ
ครับไม่เป็นไรก็ถ่ายให้ดูเราอยู่ร้านเดียวกัน ให้ชาวเน็ตช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ของช่างอจุดอ้อนกันงาช่างหล่ออยู่ใน YouTube งูดินเรคคอร์ดอยู่ใน Facebook กันงาช่างหล่ออยู่ใน Facebook เหมือนกันครับ ติดตามช่างอ้อนได้เลยนะครับ กันระบกบาร์เบอร์ก็แปลว่าช่างตัดผมก็มีอยู่เหมือนกันอยู่ในอินเทอร์เน็ต ครับ เข้าไปในทุกช่อง story ก็มีออ้อนกันงานะครับ story ครับ ชาวเน็ตครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ทรงรองทรงต่ำโดยใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์สองนะครับเป็นตัวตัด ถ้าตัดเป็นรองทรงสูงไม่ได้นะทรงนี้จะตัดเป็นรองทรงต่ำก้มลงนิดนึงนะครับโอโอเคครับให้ความร่วมมือดีมากมีแฟนเป็นผู้หญิงนะคนนี้ ครับ
อันนี้ไม่ชอบผู้ชาย
เอาชอบผู้ชายเลยอย่างนั้นใจตรงกับผมเลย
โอ้ยไม่ใช่ มีโอ้ยายอะ
เออ ได้เลยครับ ถ้าประเภทเดียวกันผมก็ไม่เอาเหมือนกันต้องเอาตรงข้ามโลกนี้ถ้าไม่มีผู้หญิงผมจะผูกคอตายครับ ตัวผมเองครับ ครับ นี่ครับรองทรงต่ำครับ ครับ นี่เห็นไหมครับ เอียงไปนิดนึงนะครับ ผมทำให้ดูอย่างชัดเลยนะครับ
ไม่น่ามันกัดตั้นมันมีเลย
นี่
วันนี้เดี๋ยวมีคนโทรมาว่า จะมาตัดเชลโลติแกงสองร้อยหัวเดี๋ยวนี้ เอาอีกแล้ว
โทษทีนะครับผมจะทำเส้นให้ดูอย่างนี้
นักเราวันนี้
ลองลองทรงต่ำนี่จะต้องทำอย่างนี้ครับเนี่ย เพื่อที่จะให้ได้แนวผมที่ต่ำที่สุด ให้เราดูว่าเราตัดเป็นเบอร์สองไปแล้ว แล้วเราก็มาตัดเป็นทรง แบบกันเล็มก่อนแล้วเราก็เอา ศูนย์จุดห้า มาเก็บอีกทีหนึ่งมันจะเป็นรองทรงต่ำเลย เป็นเคล็ดลับของช่างอ้อนด้านบนยาวสามนิ้วสองนิ้วครึ่งสามนิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นบางคนถามมาว่าข้างบนเอายาวเท่าไหร่อาจารย์อ้อน ข้างบนนี่อย่าให้เกินสามนิ้วครึ่งถึงสี่นิ้วนะครับ ด้านข้างนี่ให้อยู่ในยี่สิบองศาของฟันปัตเตอร์เลียนเบอร์สอง ครับ